สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง MiMint CH อีกแล้วนะคะวันนี้มินจะพาทุกคนไปทำเสียงเรียกเข้าใน iPhone นะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้เราไปที่ App Store นะคะแล้วค้นหาคำว่า Ringtone Maker นะคะตัวนี้เลย ตัวต่อมานะคะก็คือ GarageBand ค่ะนี่ตัวนี้เลยค่ะให้ทุกคนไปโหลด2ตัวนี้ไว้นะคะเมื่อโหลดเสร็จนะคะก็จะได้มาแบบนี้เลยขั้นตอนต่อมานะคะมินก็จะพาทุกคนไปโหลดเพลงจาก TikTok กันนั่นเองก็เลือกเพลงที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะแล้วก็ดาวน์โหลดนั่นเองค่ะ โอเคค่ะเมื่อทุกคนดาวน์โหลดเสร็จนะคะก็ไปที่ริงโทนได้เลยจากนั้นนะคะก็ไปที่ทำริงโทนค่ะห้องสมุดวิดีโอกดได้เลยเลือกวิดีโอที่เราดาวน์โหลดมานะคะจากนั้นเสร็จสิ้นค่ะโอเคค่ะขั้นตอนต่อมาเราจะแปลงไฟล์เป็น MP3 นะคะให้ไปที่สารสกัดจากเสียงแล้วก็ส่งออกได้เลยตั้งต้นเป็น MP3 นะคะ นี่เรียบร้อยแล้วต่อมามินจะเปลี่ยนชื่อนะคะให้มันสั้นลงนิดหน่อยโอเคค่ะจากนั้นตั้งเสียงเรียกเข้าค่ะกดไปที่30กดตั้งเสียงเรียกเข้าได้เลยกด GarageBand ค่ะนี่ก็จะเด้งมาอัตโนมัติเลยจากนั้นนะคะเดี๋ยวมินจะกดคลิกค้างตอนที่มันโหลดอยู่นี่แหละแล้วก็กดแชร์เสียงเรียกเข้านะคะกดต่อไปค่ะ กดส่งออกเรียบร้อยกดตกลงไปเลยสำเร็จแล้วนะคะตกลง จากนั้นนะคะมินจะไปที่ตั้งค่าค่ะแล้วก็กดเสียงและการสั่นกดเสียงเรียกเข้ากดเบอร์ที่ต้องการนี่เลยมาแล้วป๊อกของเรา สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินด้วยนะคะ